สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กันที่ ID 4 นะครับ วันนี้เราจะมาหาอุปกรณ์ 7 ดาวกันนะครับ คือรอบนี้ผมยังไม่เปิดอุปกรณ์เลยนะครับ วันนี้จะมาลองเปิดกันนะครับ ยกเลิก 6 ครั้งนะครับ รอบแรก ครั้งที่ 7 เปิดนะครับ ก็ ID นี้ยังไม่มีเกียร์นะครับที่ใช้งานได้นะครับ ชิ้นแรกนะครับ ลูกแก้ว AVG 5 ดาวนะครับ 6 ดาวนะครับ ดาบสีดำแห่งความมืด 5 ดาวนะครับ โล่แห่งความสับสน 6 ดาวนะครับ ไม้กายสิทธิ์ของเทพเจ้าจันทรานะครับ 5 ดาวนะครับกำไลโบ และ 5 ดาวแหวนสายฟ้านะครับ รอบแรกครับ ไม่ต้องสืบครับ เกลือ มาดูรอบสุดท้ายนะครับ 200 รูบี้สุดท้ายนะครับ ยกเลิกสัก 7 ครั้งนะครับ รอบที่ 8 เราจะเปิดกันเลยนะครับ มาดูกัน ไม่ได้ 7 ดาวก็ขอ 6 ดาวก็ยังดีนะครับ6 ดาวโค้ดผู้บัญชาการนะครับ มาแล้วครับ ชุดต่อสู้ของบันนะครับพลังป้องกันกาย พลังป้องกันเวท พลังชีวิต 5 ดาวเข็มขัดโจรสลัดนะครับ 5 ดาวคาถานกแก้วนะครับ 5 ดาวเข็มขัดโจรสลัด 5 ดาวหน้ากากหุ่นยนต์นะครับ รอบนี้ได้ชุดต่อสู้ของบันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัพดูนะครับว่าค่าพลังชีวิตจะสูงหรือไม่นะครับ ขอล็อกก่อนนะครับ อัพทิ้งไปเลย ถือว่าเกลือนะครับ 400 รูบี้ได้มาชิ้นเดียวครับ แถมเป็น 6 ดาวอีกต่างหากนะครับ 7 ดาวนี่ออกยากมากเลยนะครับ เต็มแล้วครับ มาดูที่ค่าตัวเลขกันก่อนนะครับ พลังป้องกันกาย 72,000 นะครับ ป้องกันเวท 72,000 พลังชีวิต 414% นะครับ ก็ใช้ได้นะครับเกียร์ชิ้นนี้ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ